ตอม
ค่ะ
ทำไม
ปู่ว่าวันนี้จะอ่านให้เขาฟังค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคเลย อ่านตัวเลขผิดอ่ะ ตาตอม บุญเดอร์แล้วให้บุญหลายๆ คงใช้เป็นคงไม่คิดยาก เดี๋ยว อ่านเลขบัญชีใหม่ ฟังดีๆนะ อ่านตัวมันตามด้วย
เดี๋ยวเปิดดูด้วย
หมายเลขบัญชี กองทุนเพื่อการกุศล เอาไหนล่ะ
ตรงข้างล่าง
หมายเลขบัญชีกองทุนบำรุงวัดอ่านถูกไหมไอ้บำรุงวัด
หนูยังไม่ได้ย้อนฟังทั้งหมดค่ะ
เดินทาง ที่โลตัส คือรื้อจากชุมแพ มาเป็น บัญชี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรสาขาน้ำหนาวชื่อบัญชี นายสอนเทพนางเพ็ญจันทร์ 020 233 436 651 ถูกใช่ไหมวันนี้ อ้าว 020 233 436 651 แล้วบัญชีการกุศลคือ 020 233 436 407 ไม่ได้อ่านซ้ำใบหวยเด้อ <coughs> เมื่อวานอ่านผิดเอาละถูกแล้ววันนี้ เอาบุญเด้อตาตอมไปแล้ว
มีคำถามค่ะ
ว่า
คุณวรลักษณ์โอภากาศถามค่ะกราบเรียนอาจารย์ปู่กลุ่มชาวทิพย์ที่อยู่ในของรางของขลังเป็นกลุ่มเปรตทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเปรตทั้งหมดผู้ที่เอาไปครอบครองทำการค้าขายหรืออยู่ใกล้กับร้านที่ขายของรางของขลังเขาจะขายดีอยู่หรอคะเพราะสังเกตว่าร้านที่ขายเครื่องรางของขลังหมอง
ก็คนเห็นหมองก็หมองแต่คนชอบก็ว่าสดใสนะ ก็เหมือนกับว่า เราเห็นคนขี้เมาว่าเขาน่าเกลียดเขาเลอะเทอะน้ำมูกน้ำลายยืดตาเหม่อลอยแต่เขาบอกว่าเขามีความสุขมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉะนั้นก็อย่าไปคิดมาก ส่วนใครจะแทรกอยู่ตรงไหน อานุภาพพุทธะ ไม่เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเหล่านั้น ป้องกันได้ทุกสิ่งอย่าง อานุภาพนี้ ถ้าหากตั้งใจอยู่ตลอดกาลเช่นเป็นคนแผ่เมตตาเป็นคนใจกุศล มุ่งความเจริญแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ตลอดเวลา ฟ้าก็ไม่ผ่าคนนั้น แม้จะมุ่งเป้าลงมาหากบาลคนนั้นก็ตาม จะไม่ได้ผ่า ไปที่อื่นเลย ฤทธิ์ เดชของหมู่มารก็ทำอันตรายไม่ได้ แผ่นดินไหวบึ้มบึ้มพอมาถึงจุดใกล้คนคนนั้นก็หยุดไหว แผ่นดินก็จะอยู่ปกติ ไฟก็จะหยุดไหม้ ยาพิษก็เจือจางลง ไม่มีพิษมันหลายอย่างอยู่ละจำไม่ได้ อ่านดูตามสูตรเอาเด้อพอหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
ร้อน ร้อนนะจ๊ะ ทำไมร้อน ในนี้เหมือนมีน้ำมาอาศัยอยู่